อ่ะเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าหำสายปั่นครับผมโอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บของ Good Bet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เหมือนเดิมครับผม อ่ะโอเคฮะตอนนี้เราก็เข้ามากันในค่ายของ พี จี นะฮะ มาครับเดี๋ยวผมขอหาดูอัตราการชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมี T of Fortune นะฮะแล้วก็มี Hot Pot ครับผมโอ้โห Hot Pot นี่ผมเล่นทีไรไม่เคยแตกสักทีฮะท่านผู้ชม โอเคมันมีอยู่แค่สองเกมครับ ไม่ชอบทั้งสองเกมครับผมแต่มันปล่อยอัตราการชนะมานะฮะ โอเคงั้นก็หาเกมที่ชอบหน่อยละกันครับผม มาเจอแล้วครับผมมาเก็ตติ้งครับผม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่ะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เคยเล่นมาแล้วครับผม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีโอกาสเยอะอยู่ครับผมท่านผู้ชม อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามานะเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โห bet สองร้อยเกินไปครับผมทุน ห้าพัน bet ที่หนึ่งร้อยยี่สิบพอนะฮะอือหือมาดอกแรก scatter ก็ เกือบลงเลยฮะ ขอสามตัวครับผมสองตัวยังไม่ได้ฮะ วายแตกมาครับผมเกมนี้มันมีดีที่ไวนะฮะท่านผู้ชม อ่ะยังไงผมก็ฝากรับชมคลิปนี้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับผมก็ควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะฮะ ไปต่อยาวๆสิฮะแบบนี้ สำหรับเว็บ Good Bet นะครับผมก็เป็นเว็บระบบฝากถอน auto นะฮะฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมเขามีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็เขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับผมโปรโมชั่นคืนยอดเสียให้ด้วยนะฮะเขาจะคืนให้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะท่านผู้ชม โอ้โหก็ถือว่าถ้าใคร ปั่นเสียนี่ไม่ต้องห่วงครับผมได้เงินคืนอยู่แล้วฮะ อ่าอย่างน้อยก็ได้เงินไปซื้อข้าวแล้วครับผม <laughs> ไปต่อเรื่อยๆครับผม หกสิบตอนนี้หายไปแล้วครับผมทุน สองพัน ครับ โอ้โหจะตามคืนได้หรือเปล่าครับผม ปุ๊บปึ๊บอือหือยังไม่ลงครับผม แต่เว็บนี้มันก็ดีนะครับผมนี่มีมันมีเปอร์เซ็นต์การบอกอัตราการชนะของแต่ละเกมแต่ละเกมครับผม นี่แหละครับผมปล่อยอัตราการชนะมา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องรอหน่อยครับผม <coughs> ก็ต้องรอกันยาวๆหน่อยฮะเพราะว่าอัตรามัน มันยังไม่ถึงครึ่งเลยครับผมที่ปล่อยมานะฮะ อ้าวเรียบร้อยอยู่ครับผมแบบนี้ scatter มาครับผม โอ้โหต้องรอหน่อยครับผมรอนาทีที่สามครับมาเฉยฮะ scatter โอ้โหเริ่มต้นที่คูณสองครับผมมา จัดกันเป็นหน่อยวายแตกมาสามตัวแบบนี้โอ้โหบอลหึมครับผมแบบนี้ สองพันเก้า เย็ดเก้โอ้โห สองพันแปด คูณสิบครับได้หรือเปล่าโอ้โหคูณสิบไม่ได้ฮะท่านผู้ชมโอเคมาแบบนี้ก็สวยดีครับผม ยังไงครับผม ห้าพันเก้าสิบสี่บาทครับผม โอ้โห สวยฮะแบบนี้ เริ่มต้นที่คูณสองใหม่ฮะ มาไว้แต่งมาแบบนี้ เอาไหม โอ้โห ยังไม่ไหลครับผม มาไหมแบบนี้ไม่มาครับผม เออ แตกมา คูณสี่ได้ไหม คูณสี่ไม่ได้ครับผม เพชรว่ายังไงเพชร โอ้โห คูณสี่ไป ไม่ถึงครับผม อืม จะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ไปเรื่อยๆ เออ นั่นแหละ คูณหกไป คูณหกไปครับผม คูณสิบไป คูณสิบไปเดี๋ยวครับแบบนี้ มีไว้ มีไว้อยู่ นี่แหละครับผม ติดอยู่คูณสิบครับตอนนี้ตัว เอ ตัว คิว โอ้โห ลงมาครับผม พันหก ไปครับแบบนี้ สามพันแปด ยังไง โพแดงแบบนี้ โอ้โห สองพันห้า วายสามตัวอีก โอ้โห สองพันแปดร้อยแปดสิบ ท่านผู้ชม ไปแล้ว ไหลแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้โห ไหลแล้ว พันสาม ฮะ เอาดุน scatter ฟรีใน free game ครับผม ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ครับผม โอ้โห รางวัลก้อนโตครับผม ติดอยู่คูณสิบประมาณ สี่ห้ารอบนะครับผม โอ้โห หมื่นห้าเลยท่านผู้ชม หมื่นห้าหกร้อยครับผม โอ้โห แตกมาแบบนี้ แจ่มจรัสครับผม เออ แตกไปแบบนี้ ตัวเอมา เออ ตัว เอ ไม่ลงครับผม ตัว เอ ลงนี่วายแตกมาเพียบเลยนะฮะ มันน่าจะไม่จ่ายแล้วครับผม น่าจะจ่ายมาแค่นี้ จ่ายมาแค่นี้ก็หนักแล้วครับผม โอ้โห ดอกจิกวายสามตัวแตกมาจังหวะนี้มาเลยครับผม พันเจ็ด โอ้โห รางวัลก้อนโตมาอีกครับท่านผู้ชม ขนาดเปอร์เซ็นต์แค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ดูมันจ่ายครับผม โอ้โห จ่ายแบบอุตลุดจริงๆครับผมเกมนี้ตัวเคมาอีก มีวายลงอีกท่านผู้ชม โอ้โห วายอีก โอเคแล้วครับผม อื้อหือ เงินรางวัลรวมเราหน่อย สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพัน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครับผม โอ้ ตอนนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม จากทุน ห้าพัน โอ้ แตกมากระจุยกระจายครับผมเกมนี้ อ่ะ โอเคแล้วครับผมก็ ป๋าหำก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม ยังไงเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ